รถ Pickup EV มาอีกค่ายแล้ว นะครับเตรียมเปิดตัวกันไป อย่างเป็นทางการ นั่นก็คือรถยี่ห้อนะฮะเอาพูดถึงยี่ห้อก่อน Riddara Riddara นะซึ่งแปลว่าอัศวิน เนี่ยนะทีมงานคู่แข่งมอเตอริ่งเราไม่ใช่ว่าไม่เก่งภาษานะฮะ <laughs> Riddara รถปิกอัพพลังงานไฟฟ้าครับ จากค่าย จีรี่เอ่อเดี๋ยวเอาภาษาออกสำเนียงจีนนิดหนึ่งจีรี่จีรี่แปลว่ามงคล จีรี่กรุ๊ป ครับจากแผ่นดินใหญ่เขาประกาศอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเขาจะเปิดตัวรถ Pickup EV อย่างเป็นทางการในประเทศไทยในเดือนตุลาคมนี้ นะครับ โดย Geely Holding Group นะฮะ Geely Holding Group ก็ เป็น บริษัท ที่เข้ามานะฮะเปิดตัวแล้วก็จะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยสำหรับ รุ่นแรกเลย ครับนั่นก็คือ Riddara จุดเด่นอยู่ตรงไหนเขาว่านะฮะ เอ่อ Geely เขาบอกว่าจุดเด่นของปิกอัพเขาเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของเทคโนโลยีนะการเชื่อมต่อระหว่างบุคคล หรือว่าผู้คนตัวรถ รวมถึงการใช้ชีวิต ในการใช้รถด้วย หมายถึงว่าใช้ชีวิตคือใช้รถในชีวิตประจำวันอะไรต่างๆแล้วก็จะเป็นอีกไลฟ์สไตล์ใหม่ ซึ่งผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้ ถึงขนาดไปเปิด segment ใหม่เป็น Pickup EV อีกกลุ่มหนึ่ง นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าท้าทายมากนะสำหรับการวางแผนการตลาดแบบนี้ นะฮะซึ่งตอนนี้อย่างค่ายเกฟวอลนะฮะรุ่น Power นะ ที่เป็นกระบะพรีเมียมพลังงานไฮบริด ตอนนี้ขอเลื่อนไปก่อน เพราะอะไรฮะเพราะเรื่องของต้นทุนราคานั่นเอง แต่เจอรี่บอกว่า ไม่อัวไม่สนใจอัวคิดว่าอัวขายได้ สำหรับกระบะสี่ประตูแบบนี้ แล้วก็น่าจะมีกลุ่มที่มีไลฟ์สไตล์ ที่อยากจะได้อะไรที่แปลกใหม่ อะไรที่รักโลก สดชื่น กับการใช้งาน ฟังก์ชันของตัวรถอะไรต่างๆขนของได้ไปไหนมาไหนได้จะมากน้อยแค่ไหนเขาก็ยังไม่เปิดสเปคมานะฮะแต่ผมดูเรื่อง position การตลาดเขาแล้วเนี่ยเออน่าน่าสนใจน่าท้าทายอยู่เหมือนกัน นะครับ ทีนี้มาดูนิดหนึ่งแบรนด์เนี่ย Geely Holding Group เนี่ย นะเป็นบริษัทมาจากไหนแน่จริงยังไงมาเปิด ขายรถ Pickup EV ในบ้านเราอ่านะฮะ ก็คือเป็นบริษัท เขาบอกว่าเป็นผู้บริษัทเทคโนโลยีฮะแล้วก็นวัตกรรมยานยนต์นะฮะแล้วก็ เป็นที่ยอมรับอันนี้ยอมรับกันแบบทุกยี่ห้ออยู่แล้วล่ะผมพูดถึงนะถ้ามาเมืองไทยเนี่ยนะครับแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นหนึ่งนะใน แบรนด์ชั้นนำเลยนะสำหรับ ตัว Riddara ซึ่งก็ Fortune Global ห้าร้อย นะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นการจัดอันดับหรือเปล่านะสำหรับแบรนด์ แบรนด์นี้อาจจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมรถ อี วี หรืออะไรต่างๆหรือว่านวัตกรรมเกี่ยวกับยานยนต์นะนะสำหรับ Fortune Global เนี่ยนะครับแต่ยังไงก็ตามก็ จะ บริหารงานโดย Geely Holding Group นะฮะ ซึ่งก็มีแบรนด์อยู่หลากหลาย นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับก็รู้จักกันมาอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Zeekr นะฮะคุณเด Zeekr นะฮะ แล้วก็ อีกหลายๆยี่ห้อ นะรวมไปถึง Lotus ด้วยนั่น นะ มีการบริหารอยู่หลายๆยี่ห้ออยู่เหมือนกันครับ ยังไงก็ตามทีครับก็คงจะดูกันไปนะครับว่าค่ายนี้เปิดตัวกันเดือนตุลาคมเดือนหน้าแล้วเนี่ยนะจะ ฟู่ฟ้าอู้ฟู่ขนาดไหนแต่ผมบอกว่าแน่นอนที่สุดดึงความสนใจอันดับแรกเลยนะ สำหรับการวางแผนการตลาดเขาก็คืออะไรฮะราคาเชื่อเด็ก มองอะไรไม่เคยผิด นะฮะ น่าจะอยู่นะ น่าจะอยู่ประมาณไม่เกินเจ็ดแสน หกแสนห้าถึงเจ็ดแสนหรือว่าหกเก้าเก้าถ้าไปแตะ แปดแสนเก้าแสนจอดอยู่ในโชว์รูมอย่างเดียวเลยนะฮะ ที่ทำราคาต้องต่ำ ต่ำราคาต้องมาประมาณนี้นะฮะ หกแสน ไปปลายหรือว่าเริ่มต้นอาจจะเป็นสักห้าห้า ห้าห้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะรถ อี วี กระบะ อี วี อ่ะเอ๊ะคนคนเริ่มหันมามองเฮ้ยเฮ้ยราคานี้เลยเหรอเฮ้ย ยังไงมันยังไงกันสเปคยังไงน่าสนใจนะมามาฟอร์มนี้แน่นอนนะครับแต่ยังไงก็ตามทีเขาก็บอกว่า บริษัทเขาเนี่ยนะฮะแล้วก็แบรนด์เนี้ยนะฮะไรดาราเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นรถปิกอัพ นะฮะที่มียอดอันดับ การขายอยู่ในระดับ อันดับหนึ่งในจีนแผ่นดินใหญ่ ครับสำหรับรถ อี วี Pickup เนี่ย ซึ่งจำหน่ายไปแล้วมากกว่า หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดจีน เอา มาเคลมกันขนาดนี้เราก็คงจะต้องดูกันแล้วครับนะฮะเนี่ยฮะมีสเปคช่วงล่างประมาณนี้แบตเตอรี่อยู่ท้ายรถใต้ท้องรถ นะฮะช่วงล่าง มอเตอร์นะเขาก็ทำภาพมาให้ดู แต่สเปคยังไม่บอกนะฮะว่าสเปคประมาณไหนอย่างไร เดี๋ยวไม่เร็วๆนี้เราคง ทีมสืบข่าวของเราก็คงจะได้ทราบสเปคกัน ว่าเป็นสักขนาดไหนวิ่งไกลเท่าไหร่สมรรถนะบรรทุกไหวไหม นะสิ่งอำนวยความสะดวกรวมทั้งเทคโนโลยีมีอะไรบ้างนะครับถ้าจะมาราคาที่เราคาดการณ์อย่างนี้ห้าห้า ห้าห้าเก้าอ่ะผมคาดการณ์ไว้เลยห้าห้าเก้าเริ่มต้น นะฮะ สูงสุดไม่เกินหกแสน ปลายๆนะไม่เชื่อเดี๋ยวมาดูเทปย้อนหลังวันนี้ได้ครับ ว่าผมพูดอะไรจริงหรือเปล่านี่ <laughs> อะไรจะขนาดนี้นะครับแล้วก็เป็นการความเคลื่อนไหวครับแล้วก็เป็นแนวทาง วิเคราะห์ แล้วก็ ดูถึง ตำแหน่งการตลาดณวันนี้ฮะ segment ใหม่ๆของรถยนต์ อี วี ที่กำลังจะเข้ามาในบ้านเรา แล้วก็ความนิยมจะมีไหมอย่างไร นะครับก็คงจะต้องดูกันต่อไปประเด็นของคุณ ปัดฟาดนะฮะที่ถามเข้ามาบอกว่า ปิกอัพจีน จะมากินส่วนแบ่งตลาดรถปิกอัพญี่ปุ่นในไทยรถปิกอัพญี่ปุ่นจะผลิตไฮบริดออกมาสู้กันไหมครับอ่า นะฮะก็เป็นประเด็นที่ดี นะครับแต่ผมมองว่าอันนี้เอาความคิดส่วนตัวผมก่อนนะครับ โดยเฉพาะกับปิกอัพจีนที่เข้ามาเนี่ย เขาไม่สู้อะฮะเป็นปิกอัพเครื่องยนต์เครื่องยนต์เขาไม่มาอยู่แล้วอันนี้ก็รู้กันอยู่ ก็คงจะมาเป็นรถยนต์ประเภทไม่ไม่ อี วี ก็จะเป็นไฮบริด นะฮะ ถามว่า จะเข้ามาแชร์ตลาดไหม ถ้ามันก็ แชร์แต่ว่าแชร์ก็แชร์เพราะมันขายแข่งกันในในบ้านเราในใน segment เดียวกันไม่ว่าจะเป็น ส่วนใหญ่น่าจะจีนน่าจะมาเป็นสี่ประตูแล้วก็จะเป็นในส่วนของรถ อี วี นะอย่างล่าสุดที่ช่วงต้นรายการของเราก็ พูดจนถึงประเด็นของค่ายจีรี่ นะจีรี่เนี่ยนะฮะก็คืออยู่ในเครือเดียวกันในเงาการบริหารเดียวกันกับซีเกอร์ นะฮะซีเกอร์เนี่ยแหละครับที่เข้ามาทำตลาดไปก่อนหน้านี้แล้ว นะฮะระยะ ระยะ ที่ผ่านมาเนี้ยช่วงที่ผ่านมานี้เองนะครับ ทีนี้ มาเป็นรถ อี วี เนี่ยมันก็ต้องแน่นอน นะครับก็อย่างที่บอกก็เรื่องสู้ราคาก่อน นะราคาจะสูงกว่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้ผมมองแล้วมันต้อง ไม่ไม่ใกล้เคียงก็ต้องต่ำกว่า แน่นอนเพื่อ ดึงความสนใจ นะฮะส่วนถ้าจะเป็น อี วี เนี่ยผมว่าเข้ามาเป็นส่วนแบ่งเนี่ยเอามาขายอะขายฮะแต่ว่าดูแล้วปิกอัพบ้านเรามันไม่ใช่ ตลาดแบบ เอ่อเขาเรียกว่า เด็กน้อยนะ ส่งออกไปขายต่างประเทศ บ้านเราเนี่ยนิยมสุดกระบะหนึ่งตันอะ เพื่ออะไรฮะทำมาหากิน นะครับ แล้วเข้ามาแชร์ในกลุ่มทำมาหากินเนี่ยผมคิดว่ายาก นะครับ ก็คงไปทำ ตลาดในส่วนของไลฟ์สไตล์ ซะมากกว่า ก็ดึงคนกลุ่มที่ไม่ได้เคยใช้กระบะมาก่อนแล้วก็จะมาใช้กระบะถ้าจะเป็น อี วี กันจริงๆที่เขาจะไอจีน อาจจะเรียกจะเป็นใหญ่ที่จะมาขายเนี่ย ก็จะดึงส่วนนี้ได้ไปส่วนนึง สำหรับในเรื่องของแชร์ตลาด ส่วนประเด็นที่ว่าแล้วค่ายญี่ปุ่นเนี่ยจะทำปิกอัพไฮบริดมาขายหรือเปล่าคุณองอาจฮะว่าไงฮะ
ครับก็ลำดับต่อไปฮะ
นี่ใช่ไหมฮะอืม
ฮะลำดับต่อไปก็คือไฮบริดนะฮะ
อ่า อืมนะฮะ
แต่คงต้องต้องมีปีฮะ
หมายถึงว่าจากนี้ไปใช่ไหมฮะ
อ่าจากนี้ไป ก็คงไม่รู้ปี แต่ไม่แน่ผมอาจจะผิดอาจอาจจะผิดก็ได้
ร่วมปี
นะฮะ
อืม
ป้าบอกคอแตกเมื่อสถานการณ์พลิกนะฮะ อ่าพฤศจิกานี่โผล่ออกมาเฉย
อืม ใครจะไปรู้
ใครจะไปรู้
<laughs> จะไปรู้นะฮะและ
อ่าเพราะเพราะพวกเราอยู่วงรอบเราได้คาดการณ์เออ
โดยเฉพาะ อืมโดยเฉพาะ อีซูซุเขาก็ ก็คุยไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วใช่ไหมฮะ เออ <laughs> ใครจะไปรู้ เอ่อถามว่ามาไหมมันก็ต้องมาแล้วฮะใช่ไหมฮะคุณวัฒน์
ครับครับอ่า
แล้วถามว่าถ้าเป็นปิกอัพไฮบริดเนี่ยมันจะใช้งานอะไรได้เหมือนกับรถปิกอัพน้ำมันไหม เอาที่คุณวัฒน์คาดการณ์ว่า
อ่า คือคือ มันเป็นเรื่องของ ของกระแสนิยม นะฮะ
อืมอืม
เป็นเรื่องของอ่าเน้นหนักที่เรื่องการรักโลก นะฮะไม่สร้างมลภาวะ
อืม
นะฮะไปเน้นที่ตัวนั้น
อืม
ส่วนคุณประสิทธิภาพในการใช้งานในการบรรทุกหนักๆแบบบ้านเรานะฮะ
อืมอืม
อ่ายังไงดีเซลก็กินขาดนะฮะ
นะฮะ
ไอ้นี่ไอ้นี่เรารู้กันอยู่แล้วว่ารถเบนซินนะฮะกระบะเบนซินนี่มาสู้ดีเซลไม่ได้นะฮะ
อ่า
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 ในในอเมริกาสู้ได้เพราะในอเมริกานี่ น้ำมันก็ถูกนะฮะเพราะนั้น
อ่าอ่าฮะ
กระบะเขา สามพันห้าร้อย ซีซี หกสูบ นะฮะเรื่องธรรมดาแต่ของเราบ้านเราไม่ใช่บ้านเรานี่ยังเก่งที่ทำแค่แค่สองพันเจ็ดนี่ทุกคนยังยี้เลย
อืม อืม <laughs> เออ อ่า
นะฮะแค่สองพันเจ็ดนี่ยังยังยังไปไม่รอดนะฮะเอามาทำติดแก๊สอะไรก็ไปไม่รอด นะฮะ ดูดูแล้วไอ้ที่ว่าจะจะประหยัดจะนู่นนี่นั่นดูค่าดู ค่าบำรุงรักษาค่าอะไรนั่นแล้วจะแล้วดีเซลแน่นอนกว่า เพราะฉะนั้นนะ
นะครับ
ในเรื่องของตัว กระบะไฟฟ้า ที่กำลังจะเข้ามานะฮะ ผมก็ คาดการณ์ว่าคงจะไม่หวือหวาอะไรนะ
เอามาแบบให้ดูเป็น
ก็มี
เออว่ามีเป็นน้ำจิ้มให้ดูไป นะ
นะ
ประมาณนี้ถามว่าจะจริงจังสู้ญี่ปุ่นไหม ผมว่าก็ผมว่าเขาเอามาลองก่อนดีกว่าไหมหรือ
ใช่ น่าจะประมาณนั้น
อ่า <coughs> อ่าลองลองก่อนจิ้มจิ้มแย่แย่ดูก่อนนะพอแย่แย่แล้วเออมันมันแย่แล้วเป็นยังไงนะฮะมีอะไรกลับมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ค่อยว่ากันสำหรับค่ายจีนนะนะที่จะมาเดือนตุลาเนี่ยนะครับอ่ะแล้วคุณพัฒน์พัฒน์บอกว่าแล้วอย่างนี้ถ้าญี่ปุ่นออกตัวไฮบริดมาแล้วเขาถ้าออกมาช้าเนี่ยทำให้คนที่ใช้ปิกอัพเนี่ยเปลี่ยนใจไปใช้
นะ
อี วี จี แหละครับเอ้า
ยากครับ
โอ้ยากครับบอกแล้วมันไม่ใช่ตลาดแบบ
ยากครับฮะ
ปิกอัพบ้านเรามันไม่ใช่ <laughs> อ่า
ยากครับ อ่ายากครับเรื่องที่จะเปลี่ยนไปใช้ อี วี เพราะว่าเท่าที่
อื ม
อ่าเขาคุยคุยกันเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าข้อจำกัดของรถ อี วี มันเยอะนะฮะ
อืม
แล้วพอมาเจอการบรรทุกแบบไทยเข้านะฮะอ่ารถ อี วี เนี่ยพอบรรทุกหนักเสร็จนะฮะอ่าไอ้แทนที่มันจะเคยวิ่งได้เท่านี้มันลดลงไปเยอะเลยนะครับ
อื
ประสิทธิภาพในการบรรทุกอะมันมันจะลดลงไปนะฮะความร้อนของมอเตอร์มันจะทวีคูณขึ้นมาพอความร้อนมอเตอร์ขึ้นสูงนะฮะแรงที่มันจะบรรทุกมันก็ด้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ม อืมอืม อืม ลองลองคิดตามดูนะฮะแล้วคุณรถฟ้าก็บอกว่าในประเด็นเนี่ยถ้าเอ่อกระบะจีนเนี่ย อี วี เนี่ยเข้ามาเนี่ยอาจจะเจาะไปในกลุ่มของพวกลาล่ามูฟพวกอยากจะใช้ต้นทุนต่ำในแง่ของการส่งข้าวส่งของอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ต้นทุนมันถูกลงไหมสำหรับรองรับกลุ่มเนี้ยส่งข้าวส่งของในเมืองอย่างเงี้ยมันจะ work ไหม
เอ่อถ้าถ้าคิดอย่างนี้นะฮะก็อาจจะ
อ่า
maybe นะครับเพราะลาลามูฟตัวนี้ฮะไม่ฮะเพราะลาลามูฟตัวนี้มันมันไม่ใช่บรรทุกหนักเป็น
ก้ำกึ่ง อืม
เป็นเส้นทางประจำ
อ่า
นะฮะมัน
อ่ะ
มันจะมันเป็นการบรรทุกแบบฉับฉวยนะฮะเจ้าโน้นส่งไปนี่คนนี้ส่งมาหาคนนู้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้ำหนักไม่มากนักนะฮะเอาสะดวกเอาเร็วอะไรก็ว่าก็คงได้
อืม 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 ก็อาจจะมีกลุ่มหนึ่งที่เอาที่ซื้อไปใช้ก็ได้
ฮะฮะ
ใช่ไหมฮะอ่ะเราก็ไม่ใช่ว่าจะเขาก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีกลุ่มที่สนใจซะเลยแต่ว่าแน่นอนผมเชื่อเลยช่วง breaking news ช่วงต้นรายการก็คาดการณ์ไปแล้วเขาต้องมาแบบถูกอะแบบถูกแบบหันเฮ้อราคานี้เลยเฮ้อเอออย่างเงี้ยแน่นอนชัวร์กระบะ อี วี จี เนี่ยอ่ะชัดเจน
เกินเกินหกแสนไม่มีใครมองแล้ว
อ่ะ ได้ หกแสนกว่าก็อยู่อย่างนั้นเลย <laughs> อยู่นิ่งๆเลยนะไม่ต้องทำอะไรนะฮะถ้าถ้าราคามาเตาปลามานี้ก็จบข่าว
หกหกแสนกว่าเจอมิตซูยี่สิบเอ็ดกิโลลิตรนี่คุณก็หงายหงายเจ๋งมาแล้ว
อึ่งเลยฮะอึ่งอย่างเดียวเลยฮะอึ่งอึ่งเลย